แดงเป็นพ่อค้าขายของตามตลาดนัด ที่ออกไปขายของแทบจะทุกวัน ชีวิตหยุดพักไม่ได้ มีค่าใช้จ่ายต่างๆรออยู่ เขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ยังมีลูกสาวที่น่ารักรออยู่ที่บ้าน ส่วนคนเป็นเมียนั้น เขาแยกทางจากกันไปตั้งแต่คลอดลูกสาวออกมาได้ไม่ถึงสามเดือนด้วยซ้ำแดงต้องเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้กับลูกสาวตัวน้อย เวลาที่เขาออกไปขายของนั้น ก็จะฝากลูกสาวไว้กับพ่อแม่ให้เลี้ยงดูไว้แทน ซึ่งปู่ย่าก็รักหลานสาวคนนี้เป็นอย่างมาก เพราะเป็นหลานสาวคนแรกของบ้าน แถมยังถูกแม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็กๆอีก ปู่ย่าก็เลยรักหลานสาวคนนี้สุดๆ กลัวว่าหลานสาวนั้นจะขาดความอบอุ่น เวลาที่ออกไปขายของตามตลาดนัด แดงจะขับรถกระบะคอกทึบไปขายของตามตลาดนัดต่างๆ ทั้งตลาดในตอนเช้า ทั้งตลาดในตอนเย็น บางทีก็ต้องนอนที่ลานตลาดนัดด้วยซ้ำ เพราะกลัวว่าจะขายของไม่ทัน วันนั้นก็เหมือนกันครับ แดงต้องไปขายของที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งที่อยู่ในวัดต่างอำเภอ และมันก็เหมือนเช่นเคย ที่เขาจะต้องได้ไปนอนอยู่ที่วัดในตอนกลางคืน เพื่อที่จะได้ตื่นขึ้นมาตั้งร้านขายของตั้งแต่เช้ามืด ไม่ต้องตื่นแต่เช้าตีหนึ่งตีสองขับรถออกไปให้มันต้องง่วงนอน เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุต่างๆขึ้นมา ก่อนออกจากบ้าน แดงหอมแก้มลูกสาวไปฟอดหนึ่ง ที่คืนนี้จะต้องนอนอยู่กับปู่ย่าแทนพ่อ เขาขับรถออกมาจากบ้านในช่วงห้าโมงเย็น มุ่งตรงไปที่วัดที่อยู่ห่างออกไปเกือบเจ็ดสิบกิโลเมตร ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวหรอกครับ ที่ไปที่วัดแห่งนี้ เพื่อนพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นๆที่มีบ้านอยู่ไกล ต่างก็ต้องพากันเดินทางมาตั้งแต่ตอนนี้เหมือนกัน เขามีเต็นท์สำหรับกางนอนคนเดียวง่ายๆ ที่อยู่ติดรถตลอด แดงก็ขับรถไปตามถนนเรื่อยๆครับ จนได้เลี้ยวไปอำเภอที่เขาจะต้องไปขายของในวัด ซึ่งถนนช่วงนั้น มันไม่มีบ้านคนเลยสักหลังเดียว ข้างทางก็จะเป็นสวนกล้วย มีต้นไม้อื่นๆบ้างขึ้นป่าปลาย มันกลับได้มีผู้ชายกับหมาดำ เดินอยู่ข้างทางซ้ายมือ แม้จะไม่รู้หรอกว่า ผู้ชายกับหมาดำมาเดินอยู่ตรงนี้ทำไม แดงก็ได้แต่คิด ผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของสวนกล้วยข้างทางนี้ละมั้ง มีหมามาเดินด้วยแบบนี้ ก็คงจะพากันมาดูสวน แดงไม่ได้ระวังตัวแต่อย่างใด เขาไม่ได้ลดความเร็วของรถลงอีกด้วย ซึ่งตอนนั้นก็เหยียบคันเร่งมาประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันไม่ได้เร็วมากไม่ใช่เขตชุมชนอยู่แล้ว ยังอยู่ในความเร็วที่กฎหมายกำหนด ตอนที่รถของเขาวิ่งมาจนถึงผู้ชายกับหมาดำที่เดินอยู่ข้างทาง จู่ๆหมาดำที่เดินอยู่นั้น อยู่ดีๆมันกลับมีท่าทีที่ร้อนรนตกอกตกใจ ก่อนที่จะวิ่งออกมากลางถนน ที่รถของแดงนั้นกำลังจะวิ่งเข้ามาถึงแบบพอดีพอดี มันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะเหยียบเบรกได้ทัน จึงได้ชนกับหมาดำตัวนั้นเข้าอย่างจัง แต่มันกลับมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกแปลกๆไม่ปกติ แม้ว่ารถของแดงจะชนหมาดำตัวนั้นเข้าอย่างเต็มเปา แต่มันกลับไม่มีเสียงการชนแต่อย่างใด เจียงกับว่าขับรถชนกับอากาศธาตุซะอย่างนั้น จนทำให้เขาต้องรีบตีไฟเลี้ยวเข้าจอดข้างทางซ้ายมือ เพื่อที่จะลงไปดูสำรวจรถของตัวเอง แดงรีบเปิดประตูลงจากรถ ตอนนั้นมันยังไม่ได้มืดอะไรนะครับ สามารถที่จะมองเห็นอะไรต่างๆได้อย่างชัดเจน หน้ารถของเขานั้น ไม่มีร่องรอยการชนแต่อย่างใด เลยสร้างความแปลกใจให้กับแดงเป็นอย่างมาก ขอก้มส่องดูใต้ท้องรถ ว่าจะเห็นหมาดำตัวนั้นนอนอยู่ไหม มันกลับว่างเปล่าไม่มีอะไรอยู่ดี พอเดินไปดูด้านซ้ายข้างตัวรถนั้น มันก็ไม่มีอะไรอีกตามเคย แม้แต่ผู้ชายคนนั้นที่เคยเดินมากับหมา ก็หายตัวไปด้วย ซึ่งข้างทางตรงนั้น มันไม่มีทางให้เดินเข้าไปในสวนกล้วยได้ก็ตาม เพราะมันจะมีคลองน้ำที่มีหญ้าขึ้นอยู่รกเต็มไปหมด แต่มากับคนพากันหายไปแบบนี้ได้ หรือว่านี่จะเป็นผี เมื่อใจของแดงได้คิดไปในแนวทางนี้ ขนบนตัวของเขามันกลับได้ลุกสู้ชูชันขึ้นมา เขาหันซ้ายมองขวา แถวนี้มันไม่มีบ้านคน ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆเลยนี่นะ แล้วจะอยู่ทำไมกันล่ะ แดงรีบเดินไปขึ้นรถออกเดินทางต่อดีกว่า เขาไม่อยากจะไปถึงวัดมืดค่ำ จะได้จับจองที่ขายของทำเลดีๆ คืนไปช้ามันต้องได้อยู่ท้ายวัดคนเดินไม่ค่อยจะถึงกันนัก ตอนที่ขับรถออกเดินทางต่อ แดงก็คิดถึงแต่เรื่องที่เพิ่งได้เจอเมื่อกี้ หมาดำกับคนที่เดินอยู่ข้างทางนั้น จะเป็นผีจริงๆหรอวะ แล้วทำไมเขาถึงต้องได้มาเห็นผีแบบนี้ล่ะ คำถามต่างๆมันเกิดขึ้นมาในจิตใจของเขา จนกระทั่งได้ขับรถไปถึงวัดที่จะลงตลาดนัดมืดค่ำพอดี ในวัดในตอนนั้น มีพ่อค้าแม่ค้าหลายคน พากันมาลงของจับจองเตรียมสถานที่กันบ้างแล้ว แดงก็รีบไปเลือกจับจองที่ขายของของตัวเอง ซึ่งมันจะอยู่ใกล้กันกับโบสถ์ที่ค่อนข้างจะเก่าแก่ อายุน่าจะหลายร้อยปี ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีการบูรณะซ่อมแซมให้มันดูใหม่ขึ้นมากว่านี้ หรือว่าหลวงตาเจ้าอาวาสนั้น ท่านอยากจะอนุรักษ์ความเก่าแก่เอาไว้แบบนี้ เลยไม่ได้ทำอะไร ที่แดงเลือกที่จะไปวางของขายตรงข้างโบสถ์นั้น เขาคิดว่าอยู่ใกล้โบสถ์แล้วมันอุ่นใจที่สุด พระประธานในโบสถ์น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในวัด บรรดาผีต่างๆในวัดคงจะไม่กล้าที่จะเข้ามาใกล้ เขาเคยได้ยินได้ฟังมาครั้งหนึ่ง จากเพื่อนพ่อค้าแม่ค้าว่า ตอนที่ได้ไปจับจองที่ขายของใกล้กับเมรุเผาศพในวัดวัดหนึ่ง ด้วยความที่จำเป็นต้องไปนอนเฝ้าของของตัวเอง เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้านั้น มันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดี ถ้าเผลอก็อาจจะโดนขโมยของได้ ทีนี้ก็เลยจำเป็นต้องไปกางเต็นท์นอนอยู่ข้างๆกับเมรุเผาศพ แม้ว่าในใจจะรู้สึกกลัวๆก็ตาม แต่ก็คิดว่าไม่ได้มีแค่ตัวเองคนเดียวหรอกมั้ง ที่มานอนอยู่แถวนี้ มันยังมีเพื่อนพ่อค้าแม่ค้านอนอยู่ใกล้ๆกันอีก สามสี่ คน ก็เลยพอที่จะอุ่นใจขึ้นมาอยู่หรอก ไม่ได้นอนคนเดียวอย่างเดียวได้ พอได้กินข้าวเสร็จแล้วก็รีบเข้านอนเร็ว เพราะว่าจะต้องตื่นขึ้นมาเตรียมขายของตั้งแต่เช้ามืด พอนอนหลับไปกับรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เพราะว่ารู้สึกหนาวๆแปลกๆ ก็เลยได้หยิบผ้าห่มขึ้นมาห่ม แต่หูนั้นกลับได้ยินเสียงคนเดินอยู่รอบๆเมรุที่อยู่ใกล้ๆ มันเป็นเสียงฝีเท้าคนเดินค่อนข้างที่จะชัด อาจจะด้วยมันเป็นลานปูน จึงมั่นใจว่าเสียงเดินนั้นมันเดินอยู่ที่ลานเมรุใกล้ๆ ก็เลยได้แต่สงสัยว่าใครมาเดินอยู่ในตอนนี้ มันน่าจะตีหนึ่งตีสองไปแล้วไม่ใช่หรอ ด้วยความสงสัย ก็เลยได้คานมุดหัวออกไปส่องดู เขากลับได้เห็นเป็นกลุ่มคนตัวดำๆ พากันมาเดินแห่อะไรก็ไม่รู้รอบเมรุเผาศพ ด้วยความมืดของค่ำคืน ไม่มีแสงไฟอะไร จึงมองเห็นเป็นแค่เงาคนดำๆเท่านั้น เขายังคงจับตาดูอยู่แบบนั้นไป แล้วพอได้ดูไปดูมา กลับได้เห็นว่าเงาคนดำๆทั้งหลายนั้น มันได้กลายเป็นขบวนแห่ศพคนตาย เขาตกใจไม่ใช่น้อย ก่อนที่จะรีบคลานกลับมานอนอยู่ที่เดิม ในใจก็คิดไปต่างๆนานาว่า ขบวนแห่ศพอะไรถึงได้มาแห่อยู่ในเวลานี้ มันจะใช่จริงๆหรอวะ ความกลัวเริ่มเกิดขึ้นมาในจิตใจ คิดว่าตัวเองนั้น อาจจะกำลังได้เจอผีอยู่หรือเปล่า ในระหว่างที่ได้นอนคิดไปต่างๆนานาอยู่นั้น หูกลับได้ยินเสียงคนพูดดังขึ้นมา บอกแล้วว่าให้แห่เบาๆ เห็นไหมมีคนเห็นพวกเราแล้ว คราวนี้มันก็ยิ่งสร้างความสงสัยให้กับเขาเป็นอย่างมาก คนที่พูดนั้นหมายถึงอะไรยังไง จากที่คิดว่าจะข่มตานอนหลับต่อ ก็เลยต้องออกไปส่องดูว่าใครเป็นคนพูด แล้วพอได้คลานออกไปรูดซิปมุดหัวออกจากเต็นท์ เขากลับต้องสะดุ้งตกใจกลัวจนหงายหลังเข้ามาในเต็นท์ ก็มันมีใบหน้าดำๆของคนคนหนึ่ง ที่ก้มส่องเข้ามาดูเหมือนกัน อย่างกับว่ากำลังส่องกระจกดูตัวเองแบบนั้น ก็เลยได้ตกใจจนหงายหลัง พอตั้งสติได้ เขาก็เลยได้เอาผ้าห่มมาคลุมโปง ไม่สนใจอะไรมันอีกทั้งนั้น มั่นใจแล้วเราว่า สิ่งที่ได้เห็นอยู่นอกเต็นท์นั้น มันต้องเป็นผีอย่างแน่นอน แม้ว่าในหูของเขา จะยังได้ยินเสียงคนเดิน ได้ยินเสียงคนคุยกันหัวเราะแบบเยาะเย้ยถากถางก็ตาม จนกระทั่งได้เผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ ตื่นขึ้นมาอีกทีก็เช้าแล้ว เขารีบเดินไปเล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอเมื่อคืน ให้กับพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นๆได้ฟัง แต่มันกลับไม่มีคนเชื่อเขาเลยสักคนเดียว หาว่ามโนคิดไปเอง ยิ่งเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่นอนอยู่ใกล้ๆกันนั้น มันก็ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้น ก็เลยคิดว่าพ่อค้าคนนี้ คงจะมโนคิดไปเอง แล้วด้วยความที่แดงนั้นเป็นคนที่เชื่อคนง่าย เขาคิดว่าอย่างน้อยๆก็อย่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับสถานที่ที่คิดว่าจะมีผีเลย มันมีคนที่เจอได้เห็นมาแล้ว มันไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้ จึงป้องกันตัวเองเอาไว้ดีกว่าแก้ ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงดีที่สุด หลังจากที่แดงได้ขนของต่างๆลงจากรถ เตรียมร้านขายของของตัวเองเรียบร้อย ก็มานั่งกินข้าวกินปลาอยู่คนเดียวแบบง่ายๆน้ำก็อาบมาแล้วตั้งแต่ก่อนออกมาจากบ้าน จึงไม่จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำอะไรอีก แค่แปรงฟันทำความสะอาดนิดหน่อย ก็มุดหัวเข้าเต็นท์ที่กางเอาไว้ข้างตัวรถ แดงไม่ได้เดินไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นๆ เพราะกลัวจะถูกยืมเงิน เศรษฐกิจแบบนี้ขายของก็ยาก จึงอยากที่จะอยู่ตัวคนเดียวดีกว่า ใครจะหาว่าหญิงไม่มีมนุษยสัมพันธ์ก็ตาม คืนไปพูดคุยสนิทสนมด้วย สุดท้ายก็ต้องถูกยืมเงินอยู่ดี แล้วจะต้องไปคุยกันทำไม ถ้ายืมแล้วได้คืนมันก็ดีไป แต่กลัวว่ายิ่งยืมแล้วไม่คืนนะสิ เพราะเงินนั้นต้องเอามาหมุนขายของทุกวันอยู่แล้ว แดงก็นอนหลับไปอย่างรวดเร็วตามประสา เขาไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปนานแค่ไหน แต่ก็ต้องรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เพราะมันมีอะไรบางอย่างตกลงมาใส่เต็นท์ จนเกิดการเคลื่อนไหวอย่างแรง ตอนนั้นเขาก็คิดว่าเป็นลมพัดหรือเปล่า แต่พอได้มุดหัวออกไปดูข้างนอก ปรากฏว่ามันไม่มีลมพัดอะไรเลยสักอย่างเดียว แต่ทำไมเต็นท์ของเขา มันกลับมีการเคลื่อนไหวแบบนี้ เลยคิดว่า มีอะไรตกมาใส่หรือเปล่า เขาเอาไฟฉายออกมาส่องดูนอกเต็นท์ ทุกอย่างก็ปกติ พ่อค้าแม่ค้าคนอื่นๆนั้น ต่างก็พากันนอนหลับอยู่ในเต็นท์กันหมด ยังไม่มีใครรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเลยสักคนเดียว แดงก็เลยได้มุดหัวเข้าไปนอนอยู่ในเต็นท์ตามเดิม แต่พอนอนไปได้ไม่นาน คราวนี้เขากลับรู้สึกหนักอกหายใจไม่ออก ไม่รู้ว่าทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ เพราะปกติที่นอนนั้น ไม่เคยจะได้รู้สึกอะไรแบบนี้เลยสักครั้งเดียว ก็เลยได้ลืมตาขึ้นมาดู แต่พอเขาได้ลืมตาขึ้นมาดูเท่านั้นแหละครับ มันกลับทำเอาแดงนั้นแทบช็อก เพราะว่าเขาเห็นมีคนคนหนึ่งตัวดำๆทั้งตัว กำลังยืนอยู่บนหน้าอกของเขา แดงตกใจเป็นอย่างมาก เกิดมาไม่เคยได้เห็นอะไรแบบนี้สักครั้งเดียว ด้วยความสงสัย เขาก็เลยได้พูดถามออกไป คุณเป็นใคร มันยืนอยู่บนตัวของผมแบบนี้ได้ยังไง แดงได้ยินเสียงตอบกลับมา มึงนอนทับที่กู เสียงพูดนี้ มันเป็นเสียงพูดที่ส่งพลังน่ากลัว ก่อนที่เงาดำๆที่เขาได้เห็นนั้น จะหายไปต่อหน้าต่อตา มันก็เลยทำให้แดงมั่นใจมากว่าตัวเอง กำลังได้เจอผีอย่างแน่นอน แล้วผีมาพูดบอกแบบนี้ เขาจะทำยังไงกันดีล่ะ แดงรีบออกจากเต็นท์ รีบขยับเต็นท์ของตัวเองออกจากจุดนั้น เพราะคิดว่า เขาอาจจะไปนอนทับที่คนตาย ที่เคยได้ถูกฝังอยู่ตรงนี้ก็ได้ เขารีบยกมือขึ้นมาพนม ก่อนที่จะพูดบอกกล่าวออกไป ถ้าผมนอนทับที่ใคร ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่รู้จริงๆเดี๋ยวตอนเช้าขายของเสร็จ ผมจะทำบุญไปให้แล้วกัน ขอให้ผมขายของดีๆหน่อยนะ แม้ว่าในตอนนั้น เขาจะรู้สึกกลัวไม่ใช่น้อย แต่ด้วยความที่เป็นคนเกิดมาก็ตั้งสามสิบปีแล้ว เลยได้กัดฟันพูดบอกไปแบบนั้น พอเขาได้ขยับเต็นท์ออกมาจากจุดนั้นแล้ว ก็มุดเข้าไปนอนต่อ ดีที่ว่าหลังจากนั้น มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีก แดงตื่นขึ้นมาอีกทีก็คือตอนตีสี่ตีห้า ตื่นขึ้นมาเตรียมเปิดร้านขายของ ให้ชาวบ้านพากันมาจับจ่ายซื้อของได้ตามสะดวกสบาย ซึ่งปรากฏว่าเช้านั้น ร้านของแดงขายดิบขายดีเป็นอย่างมาก ขายดีแบบผิดปกติมากๆมันก็เลยทำให้เขาคิดว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าผีตนนั้น ที่เขาได้บอกกล่าวไปเมื่อคืนหรือเปล่า เมื่อเขามาทำให้ขนาดนี้แล้ว หลังจากที่ขายของเสร็จ แดงก็เลยได้ไปซื้อสังฆทานมาชุดใหญ่ ก่อนที่จะมาทำบุญกับหลวงพ่อในวัดนั้น อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีตัวดำๆตนนั้นไป แล้วก็ขอให้เขานั้นขายของดีๆมีลูกค้าเยอะๆเหมือนอย่างวันนี้ จากนั้น แดงก็ขับรถกลับบ้าน เพื่อที่จะไปขายของตามตลาดนัดที่จุดอื่นต่อไป แล้วเวลาที่ต้องได้ไปนอนอยู่สถานที่อื่นนั้น แดงก็ไม่ลืม ที่จะบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางณจุดที่เขาได้นอน เพราะไม่รู้หรอกว่าตรงจุดนั้น มันจะเคยได้มีคนตายฝังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ดังนั้นบอกกล่าวเขาไปก่อน มันก็น่าจะเป็นการดีที่สุดแล้วจริงไหมล่ะครับ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด